หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ เครื่องเทศและเครื่องแกงจัดเป็นวัตถุดิบปรุงอาหารที่คนไทยไม่ค่อยนิยมรับประทานในรูปแบบของซองสำเร็จรูปกันมากนักนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำของเครื่องอบแห้งโฉมใหม่ที่ผู้แทนธุรกิจของเราคิดค้นขึ้น ก็ทำให้เครื่องปรุงอาหารเหล่านี้ยังคงรูปรสกลิ่นและสีสันได้ไม่ผิดเพี้ยนไปจากของที่ทำขึ้นสดๆใหม่ๆครับ
ธุรกิจของเราเริ่มจากการผลิตเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อทางการแพทย์นะครับ แล้วเราก็ได้เอาเทคโนโลยีที่เรามีมาต่อยอดสร้างเป็นเครื่องอบแห้งผลิตผลทางการเกษตร ที่ทำให้ได้ผลิตผลทางการเกษตรที่มีคุณภาพสูงขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างความสะดวกและรสชาติที่ดีให้กับผู้บริโภคครับ
เครื่องอบแห้งที่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นี้เป็นเครื่องอบแห้งที่ใช้อุณหภูมิต่ำทำให้วัตถุดิบแห้งสนิทยากต่อการขึ้นราเหมาะกับการนำไปใช้กับเครื่องเทศและเครื่องแกงที่เป็นที่นิยมของคนไทยหลากหลายชนิดและเมื่อนำมาทำอาหารก็สามารถคืนรูปได้เหมือนของสดใหม่ทำให้ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคอย่างมากเลยละครับ คุณศิระครับเครื่องเทศอบแห้งนี้นะครับนอกจากจะคงคุณภาพได้เหมือนของสดใหม่แล้วนะครับยังมีคุณสมบัติเด่นอะไรอีกบ้างครับ
เครื่องอบแห้งของเราเนี่ยนะครับคุณสมบัติเด่นของมันเนี่ยก็จะมีสามอย่างคือสีกลิ่น แล้วก็รสชาติที่เหมือนของธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติล้วนๆบรรจุภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะผนึกโดยที่ไม่มีอากาศภายนอกเข้าไปเนี่ยก็จะเก็บไว้ได้นานเราการันตีไว้ที่หนึ่งปีในอุณหภูมิปกติ ผลิตภัณฑ์ของเราจะมีอยู่สามกลุ่ม อย่างแรกก็คือเครื่องแกง กลุ่มที่สองนะครับมีเครื่องผัดกะเพรากระเทียมสับ กลุ่มที่สามเนี่ยก็คือเครื่องต้มยำ
และพอต้องมาเปลี่ยนความเชื่อหรือพฤติกรรมเดิมๆของผู้บริโภคที่มีมานานแบบนี้เรามีวิธีการสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริโภคอย่างไรบ้างเลยครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็บอกต่อกันครับ คือด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ เราก็เชิญชวนผู้ประกอบการรายอื่นที่เป็น เอส เอ็ม อี ที่มีช่องทางในการพัฒนาสินค้าประเภทสมุนไพรที่อยากจะให้คุณภาพของสินค้าดีขึ้นเนี่ยคุยกับเราได้นะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาสินค้าร่วมกัน ในการทำธุรกิจของเรานะครับ เราได้นำนวัตกรรมเข้ามาใช้เพื่อสร้างความแตกต่างนะครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพของสินค้า เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับในสิ่งที่ดีขึ้น
เพียงแค่เราไม่หยุดคิดและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาธุรกิจอย่างจริงจังโอกาสที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่เพื่อใช้ในธุรกิจและสร้างการยอมรับในระดับสากลก็มีมากขึ้นตามไปด้วยนะครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอเราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปถ้าสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
คิด เพื่อนคู่คิด